สงครามในซูดานกำลังกลายเป็นหนึ่งในโศกนาฏกรรมที่โหดร้ายที่สุด และถูกมองข้ามมากที่สุดของศตวรรษนี้เป็นสงครามที่เต็มไปด้วยความโลภการแย่งชิงอำนาจ และผลประโยชน์ทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังประเทศที่ยากจนแต่เต็มไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ การจะเข้าใจว่าทำไมซูดานถึงลุกเป็นไฟ และทำไมสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ UAE ถึงถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ให้เงินทุน สนับสนุนการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ เราต้องย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ อันยาวนานและซับซ้อนของประเทศนี้ ซูดานเคยเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในทวีปแอฟริกาหลังได้รับเอกราช จากการปกครองร่วมของอังกฤษและอียิปต์ในปี 1956 ประเทศนี้ตกอยู่ในวังวนของความขัดแย้งทางชาติพันธุ์ การรัฐประหารและการแทรกแซงจากต่างประเทศเกือบตลอดเวลา ผู้นำหลายคนขึ้นสู่อำนาจด้วยคำมั่นว่าจะนำความสงบมาให้แต่กลับเพิ่มความแตกแยกให้ลึกลงไปอีก ปี 2019 หลังจากการประท้วงยืดเยื้อที่เกิดทั่วประเทศ ประชาชนสามารถโค่นล้มเผด็จการโอมาอันบาชีผู้นำที่ครองอำนาจมากว่า 30 ปีได้สำเร็จคนซูดานต่างเชื่อว่านี่คือจุดเริ่มต้นของประชาธิปไตยแต่ความหวังนั้นกลับสลายลงอย่างรวดเร็ว เมื่ออำนาจถูกตกอยู่ในมือของทหารสองฝ่ายที่ร่วมกันล้มบาชีแต่กลับกลายเป็นศัตรูกันเอง ฝ่ายแรกคือพลเอกอับดุลฟัตตาอันบูฮานผู้นำกองทัพประจำการของซูดาน หรือที่เรียกว่าเซฟส่วนอีกฝ่ายคือโมฮัมเหม็ด ฮัมดันดากาโลหรือที่รู้จักในชื่อเฮเมดิผู้นำกองกำลังอาสารักษาความเร็วสูงหรือ RSF ซึ่งเป็นกองกำลังที่พัฒนาและเติบโตมาจากกองกำลังจันจาวีดกลุ่มติดอาวุธที่เคยถูกกล่าวหาว่าก่อการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในดาฟูช่วงต้นทศวรรษ 2000 ทั้งสองเคยร่วมกันบริหารรัฐบาลชั่วคราวหลังโค่นบาชี โดยตั้งเป้าจัดการเลือกตั้งเสรีในอนาคต แต่ความร่วมมือกลับพังลงเมื่อทั้งคู่ต่างต้องการอำนาจทั้งหมดไว้ในมือของตนเอง เดือนเมษายนปี 2023 ความขัดแย้งระหว่างแซฟและไอเซฟปะทุขึ้นในกรุงคาเมืองหลวงของประเทศการปะทะกันเริ่มจากการควบคุมกองบัญชาการกองทัพแต่ไม่นานก็ลุกลามเป็นสงครามเต็มรูปแบบทั่วประเทศ RSF ซึ่งมีกำลังติดอาวุธจำนวนมาก และได้รับการฝึกอย่างดี สามารถยึดพื้นที่สำคัญหลายแห่งรวมถึงส่วนใหญ่ของเมืองคาทูม และภูมิภาคดาฟูทางตะวันตกของประเทศ ในขณะที่การสู้รบดำเนินไปอย่างรุนแรงประชาชนตกอยู่ท่ามกลางไฟสงครามบ้านเมือง ถูกระเบิด ถล่ม โรงพยาบาลถูกโจมตีและอาหารกับน้ำสะอาดเริ่มขาดแคลนสิ่งที่เกิดขึ้นในดาฟูกลับกลายเป็นฝันร้ายที่ย้อนกลับมาอีกครั้งมีรายงานการสังหารหมู่การข่มขืนหมู่ และการล้างชาติพันธุ์อย่างเป็นระบบผู้คนหลายแสน ต้องหนีข้ามพรมแดนไปยังชาติเพียงเพื่อเอาชีวิตรอด คำถามสำคัญคือ ISIS ได้อาวุธและเงินทุนมากมายมาจากที่ไหน นี่คือจุดที่ชื่อของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ UAE ปรากฏขึ้นรายงานจากสหประชาชาติ และสื่อสากลหลายแห่งระบุว่า UAE มีส่วนช่วยสนับสนุนกองกำลัง ISIS ทั้งทางตรง และทางอ้อมโดยส่งเงินอาวุธ และอุปกรณ์ทางทหารผ่านประเทศเพื่อนบ้านเช่นชาติลิเบีย และสาธารณรัฐแอฟริกากลางภายใต้ฉากหน้าของการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ทำไมประเทศร่ำรวยอย่าง UAE ถึงต้องเข้าไปยุ่งในสงครามที่อยู่ไกลออกไปในแอฟริกา คำตอบคือ ผลประโยชน์ และอำนาจทางภูมิรัฐศาสตร์ ซูดานตั้งอยู่ในทำเลทองมีชายฝั่งติดทะเลแดง ซึ่งเป็นเส้นทางการค้าสำคัญของโลกใครควบคุมซูดานได้ก็ย่อมมีอิทธิพลต่อเส้นทางคมนาคม และการค้าในภูมิภาคนี้นอกจากนี้ซูดานยังอุดมไปด้วย ทองคำซึ่งเป็นทรัพยากรที่RSFควบคุมอยู่หลายเมืองทองคำเหล่านี้ ถูกลักลอบส่งออกไปยังต่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสู่ตลาดในดูไบ ซึ่งเป็นศูนย์กลางการซื้อขายทองคำระดับโลก การที่ UAE สนับสนุนRSFจึงไม่ใช่แค่การแทรกแซงทางการเมืองเท่านั้น แต่ยังเป็นธุรกิจที่ทำกำไรมหาศาลทองคำจากซูดานช่วยเติมเต็มเศรษฐกิจของ UAE ในขณะเดียวกันก็เป็นแหล่งเงินทุนหลักที่RSFใช้ในการทำสงครามยิ่งสงครามยืดเยื้อทองคำก็ยิ่งไหลออก และผลประโยชน์ก็ยิ่งเพิ่มขึ้น รายงานจากภาคสนามและภาพถ่ายดาวเทียม เผยให้เห็นภาพอันน่าสะเทือนใจ โดยเฉพาะในเมืองเอลเจนีนาและพื้นที่ดาฟูมีการสังหารหมู่ประชาชนเผ่ามาซาลิตอย่างเป็นระบบบ้านเรือนถูกเผาทำลายศพถูกทิ้งกลางถนน โดยไม่มีใครกล้าฝังผู้หญิงจำนวนมากถูกข่มขืนเด็กๆ ถูกพรากจากครอบครัวเหตุการณ์เหล่านี้ถูกองค์กรสิทธิมนุษยชน ระบุว่าเข้าข่าย อาชญากรรม ต่อมนุษยชาติ และการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ แต่กระนั้นเสียงจากประชาคมโลกกลับเบาเหลือเกิน ทำไมโลกถึงนิ่งเฉย เหตุผลคือ การเมือง สหรัฐอเมริกายุโรป อียิปต์ซาอุดีอาระเบีย และชาติอาหรับอื่นๆ ล้วนมีผลประโยชน์ ในซูดานไม่มีใครอยากเผชิญหน้ากับ UAE เพราะเป็นพันธมิตรที่ทรงอิทธิพลทั้งในด้านเศรษฐกิจ และความมั่นคงผลคือมีแต่คำประณามและถ้อยแถลงที่ไร้น้ำหนัก ไม่มีการลงโทษจริง ไม่มีมาตรการหยุดยั้งการส่งอาวุธ ขณะที่ประชาชนซูดานต้องตายทุกวัน UAE ปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดโดยอ้างว่าการช่วยเหลือใดๆที่ส่งไปซูดานเป็นเพียง ด้านมนุษยธรรม แต่หลักฐานมากมายบ่งชี้ตรงกันข้ามมีรายงานการขนส่งโดรนและอาวุธจากท่าอากาศยานในชาดและลิเบีย ซึ่งเชื่อมโยงกับเครือข่ายที่ได้รับการสนับสนุนจาก UAE เส้นทางเหล่านี้ไม่ใช่ความบังเอิญแต่เป็นระบบลำเลียงที่ถูกจัดตั้งอย่างรอบคอบภายใต้การปฏิเสธที่มีชั้นเชิงทางการทูต ในอีกด้านหนึ่งสงครามได้ทำลายชีวิตประชาชนซูดานจนแทบสิ้น สภาพความเป็นประเทศประชากรกว่า 10 ล้านคนต้องพลัดถิ่นบ้านเมืองพังยับระบบสาธารณสุขล่มสลายโรงเรียนปิดทั่วประเทศอาหารและยารักษาโรคขาดแคลนอย่างหนักเด็กๆ รุ่นใหม่กำลังเติบโตในค่ายผู้ลี้ภัย โดยไม่รู้จักคำว่าบ้าน ทั้ง SAF และ RSF ต่างถูกกล่าวหาว่าละเมิดสิทธิมนุษยชน แต่ความโหดร้ายของ RSF นั้นถูกกล่าวถึงมากที่สุด พวกเขาเข้ายึดเมืองปล้นสะดมข่มขืน และสังหารผู้บริสุทธิ์โดยไม่เลือกหน้า ความรุนแรงในดาฟูที่มุ่งโจมตีชนกลุ่มชาติพันธุ์ โดยเฉพาะกำลังทำให้โลกหวนนึกถึงโศกนาฏกรรมเมื่อ 20 ปีก่อนที่เคยเกิดขึ้นในพื้นที่เดียวกัน สงครามในซูดานไม่ใช่เพียงการแย่งชิงอำนาจระหว่างนายพลสองคน แต่มันคือสงครามเพื่อจิตวิญญาณของชาติ และเพื่อความอยู่รอดของผู้คนหลายสิบล้านชีวิตการแทรกแซงของประเทศร่ำรวยอย่าง UAE แสดงให้เห็นว่าสงครามยุคใหม่ไม่จำเป็นต้องเริ่มจากภายในประเทศ แต่อาจถูกจุดไฟจากผลประโยชน์ของต่างชาติที่มองมนุษย์เป็นเพียงเครื่องมือในการขยายอิทธิพล ทองคำที่ไหลออกจากเหมืองในดาฟูไม่ได้เป็นเพียงโลหะมีค่าแต่คือ เลือด ของชาวซูดานทุกคนที่ต้องจ่ายด้วยชีวิตทุกก้อนทองที่ส่งไปยังดูไบคือต้นทุนของกระสุน และระเบิดที่ย้อนกลับมาทำลายประเทศของพวกเขาเอง ผลกระทบไม่ได้หยุดอยู่แค่ในซูดานประเทศเพื่อนบ้านอย่างชาติ ต้องรับผู้ลี้ภัยนับล้านระบบเศรษฐกิจ และความมั่นคงของภูมิภาคแอฟริกาตะวันออกเริ่มสั่นคลอนกลุ่มติดอาวุธ และผู้ก่อการร้ายเริ่มแทรกซึมในพื้นที่ไร้กฎหมาย สงครามครั้งนี้อาจกลายเป็นระเบิดเวลาที่ส่งผลต่อทั้งทวีป ท่ามกลางความสิ้นหวังยังมีคนซูดานที่ไม่ยอมแพ้กลุ่มภาคประชาชนนักกิจกรรมหญิง และเยาวชนจำนวนมากยังคงต่อสู้เรียกร้องสันติภาพและความยุติธรรม พวกเขาเสี่ยงชีวิตเก็บหลักฐานการสังหารหมู่ส่งต่อข้อมูลให้สื่อและองค์กรระหว่างประเทศแม้เสียงของพวกเขาจะเบา แต่ก็เป็นความหวังเดียวที่ยังเหลืออยู่ คำถามคือโลกจะยอมปล่อยให้โศกนาฏกรรมนี้เกิดขึ้นอีกหรือไม่ เมื่อสงครามในยูเครนเกิดขึ้นโลกตอบสนองทันทีด้วยความช่วยเหลือมหาศาลแต่สำหรับซูดานเสียงเรียกร้องกลับถูกกลบด้วยความเงียบโลกแสดงให้เห็นถึงความไม่เท่าเทียมในการให้ความสำคัญกับชีวิตมนุษย์ สงครามในซูดานไม่ใช่เพียงการต่อสู้ของทหารแต่คือการต่อสู้ระหว่าง ความโลภและศีลธรรม ระหว่างอำนาจและมนุษยธรรม ทุกวันที่โลกยังนิ่งเฉยคืออีกวันที่ผู้บริสุทธิ์ต้องตายทุกการขนส่งทองคำหรืออาวุธคืออีกหนึ่งหยดเลือดที่เพิ่มขึ้นในสมรภูมิ คำถาม ทำไม UAE ถึงให้เงินทุนสนับสนุนการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ จึงไม่ใช่เพียงคำถามทางการเมืองแต่คือคำถามทางศีลธรรมของมนุษยชาติว่า เราจะยอมให้ความโลภและผลประโยชน์กลืนคุณค่าของชีวิตคนไปได้อีกนานแค่ไหน สงครามในซูดานคือภาพสะท้อนของโลกที่ไร้หัวใจ และหากโลกยังเลือกจะนิ่งเฉย ต่อความอยุติธรรมนี้เราทุกคนก็ล้วนมีส่วนร่วมในโศกนาฏกรรมนี้ด้วยเช่นกันเลือดของชาวซูดานจะไม่เพียงติดอยู่ในมือของผู้ถือปืน แต่ยังติดอยู่ในมือของทุกประเทศที่เลือกจะเงียบขณะพวกเขาตายลงทีละคนอ